กิจวัตรประจำวันของฟาร์มหมูครับ ตื่นเช้ามาตีสี่ครับ อ่า มาอาบน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ อาบน้ำนะครับ อ่า สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ โอ้ย ที่ออกไปแล้วครับ อ่า อาบน้ำแต่งเสื้อผ้า นี่ครับ อ่า สวมรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ อ่า เพื่อเข้าฟาร์มนะครับ อ่า เสร็จจากนั้นเราก็ไปนี่ครับ จุ่ม อ่า เท้าครับ โดยจุ่มเท้านะครับ ก่อนเข้าฟาร์มนะครับ โรงเรือนนะครับ อ่า ของฟาร์มหมูนะครับ นะครับ เราต้องล้าง อ่า เท้า อ่า หลังจากเราใส่รองเท้าบูทแล้วครับ นี่ครับประตูทางเข้าครับ ครับผม ครับ บัดนี้เราก็เข้าไปทางในนะครับ นี่ครับทางในครับ นี่ตื่นแล้ว เข้ามาแล้วครับ อ่า มืดมิดหน่อยหนึ่งครับ อ่า ยังบ่ได้เปิดไฟให้หมูเลยครับ นี่ครับ อ่า พู้นครับ หมูน้อยครับ อ่า กำลังนอนใกล้ตื่นกันแล้วครับ อ่า ก็มาสำรวจนะครับ มาสำรวจว่าเป็นจั่งใดแต่ละคอกนะครับ อ่า ตื่นกันหรือยัง หรือตัวใดมีตัวใดตายแหน่ ตัวใดป่วยแหน่นะครับ เราก็สิได้เห็นนะครับ อ่า เราการที่เราตื่นแต่เช้ามานะครับ นี่ครับ เบิ่งหมูว่าตัวใดเป็นจั่งใดนะครับ เปิดไฟนะครับ ในคอกก็มีไฟทุกคอกนะครับ อ่า มีไฟทุกคอกนะครับ กิจวัตรแต่ละมื้อก็นี่แหละครับ อ่า นี่ครับเรามาย่างสำรวจครับ ยามมื้อเช้ามาย่างสำรวจแต่ละคอกแต่ละคอกไปครับ อ่า เป็นจั่งใด อ่า หมูตัวใดมีอาการจั่งใด นอนเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดแหน่นะครับ มาสำรวจเช็กนะครับ ในซอกในหลืบเปิดไฟเบิ่งครับ อ่า ทุกคอกนะครับ คอกละประมาณ อ่า สี่สิบสองตัวครับผม อ่า เราก็มาเช็กเบิ่งนะครับ ก่อนทำความสะอาดนะครับ เราก็ต้องเช็กเบิ่งนะครับ หมูทุกตัวว่ามีหยังบ่เข้ามาแปลกปนไว้บ่นะครับ อ่า ก็เลย อ่า ต้องเช็กทุกมื้อครับ นะครับ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อสิได้ทำคลิปใหม่ๆมาเบิ่งให้ครับ